อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อติดตามคลิปใหม่ก่อนใครนะครับ
ความเดิมตอนที่แล้ว
ทะเลสีขาว
แห่
แห่นะ
โอ้ใครบังอาจโทรมาตอนนี้
อุ้ยอุ้ยนิวคุย
เดินมาเฉยๆค่อยๆเดินช้าๆช้า
เราไม่
เดี๋ยวพี่นิวอย่าเล็งผมสิ
อุ้ยตาย
โอ้โห
My God
และเรื่องราวก็ยังคงดำเนินต่อไป
พร้อมแล้วเราพร้อมที่จะตายแล้ว
เรามาเล่าตำนานต่อไหมมันมีหลายตำนานมากมากดังยังไม่ได้เล่าเลยน้องพอส่องกระจกแล้วเกิดอะไร
เมื่อไหร่จะได้กินส้มตำเนี่ย
อ้าวทุกคนมาครบไป
ตำนานเกินไปไม่กินแน่นะ
เฮ้ยใครใครใครอ่ะ
โอ้ ไม่ได้ผีอีกแล้ว
โอ้โหเป็นใคร
ทำไมเป็นห้องกว้างๆใหญ่ๆ
เป็นผู้หญิงอีกแล้ว
ผู้หญิงเหมือนกันใช่
เราเป็นเราเป็นอีอ้วนไอ้ห่า
เราเป็น
แล้วใครเป็นบัตร
ชุดขาว
เออฉันเอง
ชุดขาววินิว
คุณนิว
ใช่ถูกต้อง
เดี๋ยวคุยอีกแล้ว
แต่ของมันหายากว่ะด่านนี้ของหายาก
ด่านนี้มันจะอยู่ในห้องท่อระบายน้ำแล้วก็
สปีดรัน
โรงงานด้วยค่ะ
พวกเรามาทำบ้า
เป็นผีบ่อยเมื่อวานเมื่อวานก็เป็นผี
ไม่รู้
คุณนิวจะเป็นบ่อย
แต่สนุกดีนะเป็นผีเนี่ย
เออ
เฮ้ยฝั่งนี้ทาง
สนุกในความทุกข์ของคนอื่นงั้นเหรอ
โอเคเดินอะไรขาไม่หักแล้วตอนนี้เดินสบายๆชิว
ๆด่านนี้เราไม่เคยมา
ด่านนี้เราเคยตอนนั้นจำได้ว่า
เหมือนจะเคยคุ้นๆแต่
เดินอยู่บนสะพานข้างบนอะตรงเนี้ยบันไดข้างบนตรงเนี้ยเราโดนผีแมรี่ไล่อะ
ไม่ต้องไม่ต้องห่วงเราไม่ใช่แมรี่
เอ๊ะ
หนักกว่าแมรี่ไม่ใช่เหรอ
อะไรอ่ะ
เออชอบตัวละครนี้แต่ปัญหาคือด่านนี้มันหาที่ชาร์จยากโคตรเลย
ถ่านไฟฉาย double คืออะไร
อันนี้ถ่านไฟฉาย
ถ่านไฟฉาย
แบ่งกันเป็นสองคนนะ
ปั้นเริ่มเกิดแล้วขอบคุณ
แฉลง
คิดอยู่
แฉลงเก็บไว้เก็บเลย
แล้วก็มาเจอหน้ากัน
โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god
อะไร
ใครโดนไล่อยู่
ปั้นลูกปั้นผุดอดผุดอดแน่
ผุดตรงหน้า
อยู่โรงงานกันใช่ไหม
ไม่ได้อยู่หลอกไปแล้วบาย
อยู่แถวๆนี้กันใช่ไหม
ด่านไม่ด่าน
เราจะคอยดูประตูนะประตูไหนเปิดเจอประตูนั้นแน่ๆเลย
ไม่ไม่
คือผมหาตัวชาร์จไม่เจอจริงเลยเดี๋ยว
ไม่ประตู
คือประตูเจอห้องเจอเยอะแต่ชาร์จให้ตัวเองมีพลังตรงไหนวะ
เออ
ของไว้อยู่ไหนของไว้อยู่ไหน
ตรงไหนมีประตูมั่งอ่ะเราเจอกุญแจ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ข้างบนเราดูแล้วไม่ได้
ด้านล่างด้านล่างมีที่นึงมามามา
เฮ้ยได้ละ
กระดานนี้
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยใครง
อกมาเลย
unlock มี unlock นี่
ไขประตูไหน
เปล่าไขเสร็จก็กดเปิดด้วยมันกดเปิดได้ด้วย
ไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่เรา
แอล
แล้วใครอ่ะ
ไม่ได้เราไม่มีกุญแจ
คือบอกตามตรงด่านนี้ชาร์จกล่องตรงไหนวะ
อ๋อไม่ใช่ประตูด้านเป็นประตู ดึง
โคตรต้อง
จีจี
มาลงมาลงมา
อยู่ไหนอะ
ล่างสินะ
ข้างล่างทีนะ
แล้วทิ้งเราไปไหนอะ
เดิน
หาทุกคนไม่เจอ
ของชาร์จได้ไหนวะไม่เจอจริงนะ
ลงบันไดมาไอโซล่าดิโซล่า
โอ้โหหลอดไฟเหรอ
ลงเรา
มีชั้นใต้ดินด้วยเว้ยนี่อะไรเนี่ยทางโล่ง
ๆเราต้องเปิดประตูไว้เอาไว้หนีหลบหลีก
โอ้ยพัดลมด้วยพัดลมใหญ่เบ้อเร่อเทอคือทุกคนตอนนี้สบายใจได้เลยตอนนี้ผมชาร์จไม่เต็มเลย
ได้ได้
ของชาร์จหายากมากอะถ้าเกิดด่านนี้มันเล่น
หากุญแจ
ผีเล่นนี่คงเครียดอะ
เป็นแมรี่คงสบายกว่านี้
เออแมรี่จะสบายกว่านี้
แล้วเดี๋ยวตั้งค่าให้มันเกิดได้เรื่อยๆยัง
เดี๋ยวตั้งได้แล้วจ้ะ
ไม่ต้องห่วง
แต่นี้ถ้าเกิดเป็นแมรี่นี่สบายสบายเดี๋ยวกุญแจ
yes เฮ้ย
ล็อกได้เลย
เฮ้ยประตูนี้เปิดเฮ้ย
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนะ
จะบอกว่าเรายืนซ้อนไทม์ไลน์กันนิคุงล่ะ
รู้ได้ไง
กับเรา
รู้เพราะว่านิคุงบอกแต่ละทางไม่ใช่เลยทางเลย
มันเห็นไฟฉายนะ
นิคุงไม่มีหรอกคนแถวเนี้ย
พวกข้างล่างมีของเต็มเลยเว้ย
โอ้ my god
ไม่มี
ต้องการแผ่นไม้บันได
ไผ่ผ้าไหม
นั่นไง
อุ้ย
รู้สึก
โอ้
รู้สึก
ทำไมใครหลบอย่างนั้น
ผมเห็นเห็นขาวขาวกลมกลมคุง
เดี๋ยวเคโตะมาได้ยังไง
ผมรู้สึกได้เมื่อกี้มีออร่าจากชั้นตรงกลางโรงงาน
โซล่าแล้วล่ะโซล่าอันนั้นโซล่าไปจัดการเลย
โอ้ยแสบตาแสบตา
ใครมาเอาถ่านมาไว้ในโถส้วม
โถฉี่ก็มา
โถฉี่
โถทิ้งเราทำไม
อู้
เอ้ยจะกดปิดไฟ
สวัสดีครับอยู่ตรงนี้เองกันเหรอ
เราไม่รู้เราปิดไฟแล้วประตู
อ๋อประตูนี้นี่เองที่ลงไปได้เข้าใจแล้ว
เราเราออกไปที่ประตูพอดีเลยเปิดประตูให้โซล่าเข้า
นกนกประตูนี้ประตูนี้นก
ก็ว่าอยู่
นกนกนก
กดปิดด้วยเพื่อ
อยู่แถวเดียวกันแล้วนะ
โซล่าไม่ดูแล้ว
อยู่ใต้ชายคาเดียวกัน
ใต้ชายคาเดียวกัน
อ๋อเข้าใจแล้วหลอดไฟต้องเงยหน้าบ้างแล้ว
เฮ้ยดูกูมาแล้ว
ไหน
เริ่มผุดลุก
หลบละ
อีอี
เราหลบก่อนปิดไฟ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 
ไม่เนียน
ปิดไฟ
ปิดไฟปิดไฟไม่ช่วย
โอเคผมก็ว่าอยู่ว่าไฟของมันน้อยผมรู้แล้วผมรู้แล้วผมรู้ที่ฟาร์มของแล้ว
โอ้โหลูกปั้น
อุ้ยเขาอยู่แถวนี้เขาอยู่แถวนี้ใครเดินติด
ฟาร์มแล้วแหละ
ปิดประตูแล้ว
ชาร์จหมดแล้วโอ้ฉันว่าฉันเห็นเจ้าออร่านะโอ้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 
อู้เสียงมาเสียงมาโอ๊ยปิดประตู ดันไว้ก่อนดันไว้ก่อนดันไว้ก่อน
ดันไว้ดันไว้ดันไว้
ดันดันดันมันเร็วเห็นมือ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 
โอ้ย
โซล่าสู้ๆนะครับ
เปิดประตูเปิดประตู
อยู่กับที่แหละปลอดภัย
เรานกเปิดประตูเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
มีอะไรบ้างในถัง
ไม่ต้องห่วงหรอกอีกแป๊บเดียว
ในห้องในห้องในห้อง
ก็จะไกลไปหา
ขึ้นดีกว่าถ้าจะขนาด
แต่ว่าไอ้กุญแจที่ต้องหามันก็จะอยู่ข้างล่างนะ
นั่นน่ะสิ
มาหาข้างล่างแล้ว
โอ้
เข้าไปในนั้นเนี่ย
ไว้กรีดเดี๋ยวใครปิดประตูอัดผม
ไม่ได้ปิดปิดอะไร
มาเร็วมาเร็ว
โอ้ยเราปวดขี้จัง
เดี๋ยว
มันปวดขี้ตอนวิ่งหนีผี
เออเนี่ยปวดขี้จัง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ย
แถวนี้ไม่มีอะไรแล้ว
เราต้องหนี
ไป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 
แม่หนูนางฟ้า
แม่หนูนางฟ้า
ใช่
โอ้ โอ้
ขึ้นมา
โอ้
กิฟ
โอ้
อุ้ยหลัง
ขึ้นมาเลยล่ะ
โกฟ้าโกฟ้า
เกมขึ้นมาเกมขึ้นมาเกมขึ้นมา
ไม่ด้วยเราลง
เราเข้าห้องแล้วล็อก
ประตูเปิดเองได้นี่คืออะไรจ๊ะ
รู้เลย
ห้องน้ำเหรอสวยจังเลย
ใช่ใช่
เรา
ปวดขี้เลยเห็นไหมเราดีอยู่เข้าส้วมเลย
ทุกคนอยู่ไหนทุกคนเราเปิดประตูให้แล้ว
ประตูไหน
ประตูไหนอะ
เจอกันที่ที่ฐานสองก้อน double เนี่ย
หา
อ๋อโอเค
อ๋อเดี๋ยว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 
จำได้ได้รู้แล้ว
คือนิวคุงรู้แต่พวกเราไม่รู้เว้ยทันเดียว
เอาเอานี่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 อ่านกมาแล้วเดี๋ยว
กุญแจเก็บไปแล้วเนาะ
เก็บแล้วเก็บแล้วเฮ้ยของนกเรายังไม่ได้เก็บเลย
ชาร์จโอ้โทษโซ่
ขึ้นมาข้างบน
โซ่ชาร์จได้เหรอคุณพระ
ยังไงในนิวคุง
ชาร์จอยู่
นี่น่าจะตรงนี้
ยังเกิดไม่ได้แต่
โอ้โหว่าไงศพฉัน
เห็นออร่าเมื่อกี้นี้
ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
แล้วแต่ที่ไม่กล้าขยับ
ปวดขี้มากเลยเนี่ยบอก
นก
มาแล้ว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 ปิด
อุ้ย
อุ้ยได้ไงเสีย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 ง
ดันดันดัน
ดันดันดัน
ดัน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 
หมดเย็นเนี่ย
นิวคุงเกือบเข้าห้องเรามาแม่งไอ้ขี้จะแตกแล้ว
คุณเก็บออกมาแล้ววิ่งขึ้นบนเถอะ
ผมเราวิ่งไปห้องน้ำ
มันต้องฟาร์มเยอะมากอ่ะโหแล้วกว่าจะได้เป็นไล่ล่าฆ่าคนเนี่ย
ดันเปียดันเปียยังมีอีกสองประตูตรงนี้
ใครพวกเขาเจอประตูกันวะเพราะเราไม่เห็นจะเจอเลย
นั่นสิ
อ่ะเข้าคนละห้องเข้าคนละห้องปิดประตูไม่เรียบร้อย
ตัวเรียบร้อยเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน
โซล่าก็ปิดให้เรียบร้อย
เจอไหมห้องนั้นเจอห้องเจออะไรไหม
ไม่มีเจอแต่ฐาน
มามามา
ปลอดภัย
ไหนกันนะ
ไม่บอก
ไปข้างบนแล้วเหรอ
อยู่ด้านล่าง
อยู่ด้านล่าง
อะไรอ่ะนิวคุงอะไร
มันแปลกๆนะ
มันแปลกๆนะ
เคจะหมดแล้วเก็บเลย
เขาไม่รู้หรอกว่าเราอยู่ไหน
ใช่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 ไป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 
เดินพวกก็เกิดกันรู้เองแหละ
เฮ้ยนั่นไงมาเลย
นั่นไงเจอแล้ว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 
กุญแจคุณอยู่กุญแจคุณอยู่นี่มามา
ปิ
ดปิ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 ด
เดี๋ยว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 จะจะ
เฮ้ยซื้อว่าที
ทำไมติดทำไมติดทำไมติดเดี๋ยว
ทางทางเรามาทางเรามาเรารู้เรารู้เรารู้ลงออก
ตอนนี้เลยเหรอเอาตอนนี้เลยเหรอ
ตามเรามาเนาะตามเรามาตามเรามาตามเรามาเพราะว่าทางนี้ทางนี้
ตะกี้เห็นอะไรแดง
ๆเร็ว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 ไม่ต้องสนมันแล้ว
เดินมาเร็วเดินมาเร็ว
ตามอยู่ไม่
บาทหลวงเดิน
บาทหลวง
โอ้ยมันหมด stamina หมด stamina หมด
พ่อเหนื่อยนะจ๊ะ
นี่นี่นี่
พ่อเดินติดอยู่ได้
เดินเดินช้า
เฮ้ย
เดี๋ยวปิดประตู
ไม่ได้แล้ว
ขอให้โชคดีทุกคน
เย้
เล่นยากยาก
หลานน้อยเล่นยาก
มันมันหาของไม่เจอผมเจอตอนท้ายท้ายเกมอะ
รู้แต่ปวดขี้แล้วขออีไปขี้แป๊บเดี๋ยวมา
ได้ได้ได้
แตก
เข้าใจความรู้สึกเราหรือยัง
สองสามสี่โอเคหนึ่งสองสาม
คนอีกแล้วเหรอ
ฉันก็ยังเป็นคนฉันคือ
ก็ยังเป็นคน
ก็ยังเป็นผีเหมือนเดิม
เอ้า
เอ้าเดี๋ยวได้เป็นผีเหมือนเดิม
ไม่รู้
เอ๊ะมันสุ่มเหมือนได้ที่นิวอย่างเดียวกดออเรนดอม
แอบแอบล็อกปะเนี่ย
จะบ้าแหละ
เรียกกัน newzkung แฮกโหมด
ไม่รู้ไม่เกี่ยว
มันคงแบบไอ้อะอ้วนอะอ้วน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 
ถ้าเป็นคุณครูช็อกตายแน่นอน
เจ้านี่
นั่นเปลเป็น
เป็นบาทหลวงใช่แล้ว
เราเป็นเราเป็นผู้หญิงมั้งหรือหรือหรืออะไรวะหรือหนุ่มหล่อ
เราเป็นผู้หญิง
เราเป็นศพ
อันนั้นเราเป็นหนุ่มหล่อ
ทำไมเราเป็นผู้หญิงอีกแล้ว
มาโซลาตี้
อะไรโซล่า
สวยสวยค่ะ
สวยค่ะ
โอ้ติดประตู
โอ้โหลังเยอะแบบนี้จะหาเจอได้
newzkung เป็นผีแมรี่
ฮะ
newzkung เป็นผีแมรี่
ไม่ใช่
ผีแมรี่ก็เดินติดประตูก็เป็นผีแมรี่นั่นแหละ
เกี่ยวอะไร
ผีลูกปั้นมันไปเดินติดประตูไง
ตู้มันเล็กเอ๊ะนั่นแหละช่าง
ตู้มันเล็ก
ตู้มันแคบ
มิตรฐานอะ
ประตูมันเล็กว่ะ
แล้วพ่อไปดูห้องที่พ่อเกิดก่อนพ่อไปถึงสำรวจห้องนั้นเลย
กลัวว่าจะไม่ใช่แมรี่ดิ
ลูเกอร์เปล่าแค่นั้นเอง
เฮ้ย
ปิดไฟ
เสียง
เอ้ยเอ้ย
ปิดไฟก่อน
fallen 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 ไม่ใช่ลูเกอร์เหรอ
เราไม่รู้เรา
ไม่รู้ไม่รู้
ทำไมต้อง
เมื่อกี้แม่งนังฮือนังฮือมา
เรากำลังเก็บสะสมพลังอยู่
fallen fallen fallen
fallen fallen fallen ชัดเลย
fallen คือตัว
ไอหินไง
แล้วใครไปอยู่ตรงนั้นปั้นเนี่ยแบบรัวๆเลยหวัดดี
ไม่หวัดไม่ดีเฮ้ยโซล่าใช่ไหมน่ะ
หวัดไม่ดีแล้ว
ออกมา
ไม่ ไม่
ว่าเขาเปิด
เจอกุญแจแล้วเจอกุญแจแล้วหนึ่งดอกเร็ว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 
ตรงนี้ใครเปิดได้ปะ
ผมเปิดได้
ผมทะลุได้เลยไม่ต้องเปิด
อุ้ยใช่
เขาอยู่แถวนี้เขาอยู่แถวนี้
ดูดีมีออร่าหน้าไม่มอง
เปิดตอนเที่ยงก็ได้โอ้โหทำไมเขามาตอนนี้อ่ะ
เหมือนมีอะไร
ทำไมทำไม
โอ้โหกลายร่างแล้วด้วย
โอ้ยทำไมเขามาหาเราคนมีต้องเยอะเป็นร้อยเป็นพัน
มีสี่คนเนี่ย ตึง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 
เราแม่งนี่เสียปุ๊บวิ่งหน้าตั้งเลยรู้ไม่รู้ด้วยมาตามเราเปล่าแม่งวิ่งก่อนเลย
ใครบังประตูเนี่ยใครเล่นเป็นอ้วน
ตะกี้ fallen พี่นิววิ่งวิ่งผ่านไปพี่โซล่าจะให้เปิดรับเขามาไหม
มันไปเลย
เขาก็เลยตามเราไง
มาอยู่เนี่ยตามอยู่เนี่ย
อู้ยังอยู่ยังอยู่เดินหันไฟฉายแล้วหลวงพ่อ
ค่ะไปเลยลูก
ประตูตรงนี้เนี่ย ขอบคุณที่เปิดให้
เปิดคิดไปเอง
ประตูเปิดหลายบานเลยเนี่ยเปิดทิ้งไว้ทำไมเนี่ย
โซล่าเปิด
ไม่เราไม่เจอประตูเปิดสักบาน
ที่นี่มีสามบานเปิดอยู่เนี่ย
เออ
อันที่ฉาย
สัมผัสได้
โอเคจะหมดแล้วพอดี
อืม แต่แตะไว้
แต่แตะไว้
พองาม
แต่พองาม
ตรงนี้เปิดได้ไหม
โอเคได้ได้ได้
ไม่ใครแชร์
เออ
หายยังหายยัง
<laughs>
ขัดพงนี้หาย
ดีละ ดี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 มากดีมากดีมาก
เดี๋ยวต้องลองไปใช้กับสโนบันดูบ้างนะคุณเดช
น่าเกลียดฉันว่าหนักกว่าเดิม
ทำไมมันเรืองแสงกันตรงนั้นน่ะ
แต่ก็ยังมีวีดวีดอยู่นะโซละโอ้ยแต่คนอื่นแล้ว
เสียงกรีดไงเสียงกรีดร้อง
มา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 
ได้ยินเสียงวีดอ่ะอยากขยับเข้าไปใกล้เธอ อยากรู้จักตั้งแต่แรก ใจฉันสั่นเมื่อได้ยินเสียงเธอแต่วันแรกเธอก็เพอเอาไปคิดแล้วมาพอรู้จักก็อยากจะทักทายเอาไปแล้ววะอะไรวะ
แจ๊บแป๊บ
ตายปะโซล่าตายปะ
ตายตาย
ที่เห็นโซล่าดังแยกนะ
ก็ตายค่ะคือเมื่อกี้เดินไปเห็น newzkung ตามหลังใครอยู่รู้แล้วเราก็หันหลังวิ่งก็ไม่เตือนนะ
นี่
รู้แต่ว่าเมื่อกี้เรายืนมองโซล่าตาย เพราะรู้ว่า newzkung มาไม่ถึงเราแน่
ๆห้องนี้เมื่อกี้เราเข้ามาหลบ
เดี๋ยวนะ ฉันเห็นตัวเองบัก
ใช่เห็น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 โซล่าสองล่างอ่ะ
ฉันเห็นตัวเองบักไม่ตายแล้วยืนถอยหลังรัวเลย
ใช่เมื่อกี้เห็นอยู่ ว่าจะตีสักศพหนึ่ง
โอ้ นี่มันวิชานินจา
ๆไม่ได้ได้ได้
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
โอเคเข้าได้แล้ว
โอ้ อร่อยมากเลยห้องเนี้ย
อร่อย
ว่าง
ว่างใช่ ไป
อู้รูปปั้นเกิดด้วยแถวนี้ใช่ไหมเนี่ย คิดไปแล้วว่าใช่ ต้องใช่แน่ๆ
ทำไมหลวงพ่อไม่เอาหนังสือพระคัมภีร์ในมือฟาดไม่เข้าใจ
หน่อย พระคัมภีร์มันอ่อนแออ่อนแอเกินไป
อ่ามันอ่อนแอเกินไปจนกว่าจะสู้กับนางฟ้าตกสวรรค์
เปียว
เราเอง
ตามเปียวดีกว่า
เอาคัมภีร์ฟาด
โอเคตามมันเปียวกันกัน
ค้อน
สองศพเลย
ทำอะไรวะ ล็อกประตูนั่นปะเนี่ย
มาตีหัวเข้ามาตีหัวเข้ามา เดี๋ยวยืดหน้าไปให้ตี
อุ้ยตาย
เก็บถ่าน
โอ้มีออร่าสีขาว
ๆปึ๊บเก็บละ
เขาเรียกรู้สึกว่าเขาอยู่แถวนี้ไหม
เขาต้องไม่เห็นเรา
แถวนี้เดินวนแยกกันหาในห้องแล้วกัน
วิ่ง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  ล็อกล็อกล็อก
นี่เราเข้ามาหลายรอบแล้วนะไม่
ล็อกเลยดอก
เหรอมีแต่ถ่าน
ห้องไหนอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูให้
ไม่เป็นไรค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรเก่ง
ผมว่าผมพอรู้นะห้องไหนห้องที่มีของเยอะๆใช่ไหม
ไม่ไม่มีไม่มี
มีห้องหนึ่งนะที่ผมเดินไปเมื่อกี้เนี่ยเราเจออยู่
อะไร
ด้วย
ติดตัวละเร็ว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  เอ้ย
นั่นไงห้องนี้จริงด้วย
โอ้ยโอ้ย
จะไปไหนจ้าเธอ
อย่าทำร้ายกันเลยเดี๋ยวซื้อ
วิ่งสวายเชีย
หลบทันเราเดินวนกลับมาที่เดิม
เสียงเสียงมันเงียบมันไปละ
เมื่อกี้ไปถ่ายแม่งมืดไปแป๊บนึงด้วยนะโคตร
ปิดประตูให้ด้วย
ร้อนจริง
อยู่ห้องนี้กันเหรอ
ไม่อยู่
ไม่อยู่ ไม่มีไม่มีอะไรเลย เราไม่ได้อยู่ห้องนี้เลย
ตรงนี้ต้องมีโคบา ตรงนี้เรายังไม่มากันใช่ไหมเนี่ย
สวัสดีหลวงพ่อ
ไม่ได้ได้
เออ
สวัสดี
เข้าเข้าก่อน
หา อย่างเดียวก็พอแล้ว
เข้าก่อนเข้าก่อนพี่โซล่าสู้ๆนะพี่โซล่าอยู่ข้างนอกคนเดียว
หา silver key ก็พอแล้วเราเปิดไอ้แผ่นกระดาษนั้นออกแล้ว
silver key อยู่ในห้องที่ล็อกอยู่จ้ะ
เออห้องล็อกอยู่
ก็ต้องไขต่อเรื่อย
ๆ
โซล่ามีประแจเหรอ
ๆแล้วไขไป
เปล่าเรามีค้อน
ค้อนอันนี้เปล่าค้อนมานี่นี่
เราเปิดแล้ว
มันมีอีกอันหนึ่งเนี่ย
นันเปียวยังไม่เปิด
มีอันนึงเหรอแถวไหน
ไหนไหน
ตามมาดิ
เปิดไม่ได้อะ
ที่ไหน
เนี่ยไฟกระพริบเนี่ย
ไฟกระพริบ
คุณเธอกระพริบตรงนี้มันจะไปเห็นไหม
เอาแล้วโซล่าคือตัวไหนอะ
ตัวผู้หญิง
ผู้หญิงสวยเลิศ
เอ้าโซล่า โซล่าอยู่ไหนเนี่ย
ไม่รู้เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหทำไมไฟมันดำอะ เฮ้ยเดี๋ยวไฟก็ดำ
วิ่งไม่ออกวิ่งไม่ออกเดี๋ยวขอเวลาก่อน
เพราะว่าตัวละครเราหลอนตัวละครเราหลอน
อุ้ย
วิ่งก่อนวิ่งก่อน
เจ๋งแวนวิ่งเลยเดี๋ยว
ไม่เห็นตัววิ่งก่อนวิ่งก่อนได้เปรียบ
วิ่งอะไรเสียงมอไซค์โซล่าเลย
โอ้โหตกใจหมด
เปิดไม่ได้อะ
แวนแวนแวน
แวนอะไรมาไม่รู้
อุ้ยอย่าไปมองอย่าไปมองเขาอยู่แถวนี้
เสียงมาละเสียงเสียงเสียง วิ่งก่อนได้เปรียบวิ่งก่อนได้เปรียบวิ่งก่อนได้เปรียบ
ไปไหนแล้ว
ช่วยปิดไฟฉายดิสิ
เฮ้ยเขาเขาเห็นอยู่ดีเขาเห็นอยู่ดี ไปแล้วเขาไปแล้ว ใครมีกุญแจเปิดแถวนี้หน่อยเขากดแถวนี้
เปิดไม่ได้แล้วเปิดไม่ได้ แต่เนี่ยเปิดไปแล้วเปิดได้
กุญแจสักดอก
โชคดีทุกคนบาย
เอ๊ะเดี๋ยว
ไหนนะ
อย่างนี้ก็ได้
ออกมา
อ่ะเปิดอันนี้ได้
เขาล้างอยู่ข้างหลังเจ้า
เออันนี้
ห้องนี้น่าจะซื้อที
โอ้ย
น่าจะน่าจะ
ไม่เห็นมีเลย
อยู่ได้ไง
ใช่ห้องนี้นี่ล็อกอยู่ล็อกอยู่อยู่ตรงนั้นกับพี่อยู่
อันไหน
นั่นนั่นกับพี่อยู่
ดึงยังไงอ่ะ
อู้
มันเปิดไม่ได้
ตกใจคุณตัวเอง
แถวนี้เปิดได้ไหม
แต่ที่มีใครอันล็อกอะไรมัน
โอ้ยตัวเราหลอนอีกแล้วอ่ะ
เดี๋ยวศพตัว
ได้ยินเสียงกึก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 
ตัวละ
อ๋อนี่หูฟันหูฝาดหูหูฝาด
อันล็อกเจอแล้วเจอแล้วเจอคีย์อีกแล้วจะขอขอ save ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเช็คก่อน
ขอเลยนะ save
ขอขอ save เพื่อชีวิตตัวเองก่อนอ้าวกดรับไปแล้วมันหายไปอ่ะมันหายไปอ่ะ
เฮ้ย iron key
iron key
ใช้กับห้องเละๆห้องนึง
มาแล้ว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  นี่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 อ้าวไฟฉายใครตายโอเควิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป
นก
ไหนไหน
เปิดลองเปิดลองเปิด
อ้าวเปิดไม่ได้อ่ะ
อ่าแสดงว่าต้องเปิดห้องอื่นก่อน
เราไปห้องที่มันเละๆ
นี่นี่ห้องนี้ยังเปิดไม่ได้
โอ้
เปิดได้แล้ว
เข้าไปเข้าไป
อย่าดันกัน
ไม่ได้ดัน
ใครอยู่ใกล้นกเลย
ห้องนี้นกนกนกห้องเร็วเร็วเดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวเข้ามา
ไปก่อนพี่กีบ
ตื้อตื้อ
คุณกิ๊บเป็นตัวนี้เนาะสุดหล่อ
ตัวหล่อ
เปิดไม่ได้
เดินเดินหาต่อ
เปิดไม่ได้แล้ว
ไปไปไปทางโน้นทางโน้นทางโน้นเลยทาง
จะบิ้วทำไมเนี่ย บิ้วทำไม
ลูกปันอยู่นี่
เอ๊ะ
เดินเดินตรงเดินตรง
ในตัว
เอ้ยหลวงพ่อหลอนมันมองไม่เห็นทางโทษที
เจอตรงหน้าเจอตรงหน้า
ใช่ตาม
ได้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 
ไปไป
ทั้งคนทั้งผีตามหมดเลย
คนทั้งผี
เก็บฐานหมันไส้ไม่มีอะไรเหรอ
สัมผัสได้ว่ามีเสียงอะไรอยู่นะ
เอ๊ะเข้ามาในห้องเราปิดกันเถอะ
ที่ไหนวะ
ผีตามกดของอยู่ดีนั้น
ไฟกระพริบไฟกระพริบไฟกระพริบ
ทำไมเราหาไม่เจอเลยอ่ะ
ขาดหมดแล้ว
เฮ้ย
เดี๋ยวอย่า
เฮ้ย
เข้ามา
เฮ้ย
ทางนี้คุณกิ๊บเร็ว
นั่นแหละ
เราเข้าห้องแล้วเราเข้าห้องแล้ว
ใครเข้าห้องเหรอจ๊ะ
เขาเอง
โอ้ย
ไปพอดี
หูทำไมนกนกไม่น่าหู
เอา โซล่าไม่น่าเลยเอาค้อนมา
หูหายไปเหมือนเสียดายที่นิวคุงหาย
เราโดนแล้วนกนกทางนี้นก เดินได้ปะ
ตัวละตายอีกแล้วเหรอ
เปิดไม่ได้
เอ
<laughs>
อ
ตัวละ
<laughs>
เจ้าคือผู้เสียสละ
ตายบ่อยเลยจัง
จะไปรู้ไหมเรา เขาอยู่ข้างหลัง
โอเคอันนี้ห้องนี้ได้
ห้องไหนห้องไหน
ห้องนี้นี่นี่นี่
มีอะไรปะ
อยู่แถวนี้เหรอจ๊ะ
ไม่มีมีแต่ถ่าน กับ
ตรงเนี้ยเปิดได้ไหมไม่ได้ยังไอรอนเนี่ย <gasps> เขาอยู่แถวนี้เขาอยู่แถวนี้
ไอรอนนะ
อันนี้ยังไม่ได้
ใช่นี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 ่ตรงนี้
โอ้ติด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 
เปิดแล้วเปิดแล้วยังไม่ได้อู้ด้านหลัง
ตรงเนี้ยตรงเนี้ยนะ
อันนี้ไม่ได้ อันนี้ได้
โซล่าหลัง
อ่ะ
แห่
อันนี้
เอ๊
บนชั้นมีอะไรไหม
โอ้ยเขาอยู่แถวนี้เขาอยู่แถวนี้
มีนี่ไงเจอแล้วเจอกุญแจอีก
ลองกลับไปเปิดกลับเปิดที่เดิมโอ้โหหลอนอีกแล้วตัวละคร
กุญแจคู่อ่ะ นี่นี่เปิดอันนี้ได้เปิดอันนี้อันนี้อ้าว
เข้าสิ
ดัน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 
ฮึบ
อย่าดึงนกอย่าดึงอย่าดึง
ดันดันทีละคนดันทีละคนอย่ายืนรวมกันเดี๋ยวเขาเดินมาใต้หมู่
เฮ้ยนั่น
อันนี้มีได้ถ่าน
ไม่ใช่นั่นยา
รถไฟกระพริบกระพริบกระพริบมันกระพริบเอง
มีถ่าน ปิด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 
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าปิดสิ
อืมฮึ
ไหลหนอข้างนอกนี่จะตายเอา ยังยังยังไม่มาอีก
อภิสระเชิญเลยฮะ Lady First
เออทุกคนอยู่ในห้องเราเพิ่งสังเกตว่ามันมีน้องคนเดียวโอเคอยู่ในห้องด้วย
ทำอะไรกันข้างในห้องนั้นนะ
<laughs>
เห็นออร่า นางฟ้ามันแจ้งตลอดเวลาแล้วนะ
โอ้โห รู้แล้วที่จะแจ้ง
โอ้โห
ตรงนี้ตรงนี้มานี่
นกโอ้โหแล้วเข้าห้องแล้วปิดประตูนะ
<laughs>
ใช่
ไม่ไม่เดินไปทางอื่นกับคนอื่นนะ
นกมีกุญแจต้องมาเปิด
ห้องนี้ยังล็อกอยู่นกมันเปิดสิเธอ
ต้องรอนกมาเปิด
ไปยัง
เอออย่าหลบไปอะไรเล่านั่นมันหุ่นเฉย
อ้าวเหรอ
มันไม่มีเพลงมันไม่มีเพลง
อ้าวอันนี้เปิดได้นี่
อยากจะร้องดังดัง
ใช่ไง
โอ้โหอร่อย
อ่า
อ๋ออุ้ยขาใครวะเนี่ยยื่นออกมา
ฮะ
เนี่ย
อ่าไหน
ขา
ขามันยื่นออกมาจากกำแพง ศพนกนี่เอง
เออ เออเออเออ
ตรงฝั่งตรงข้ามมาเปิดยัง
ไปไหนด่ะ
ข้าม
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เนี่ยในน็อกน็อกน็อกนั่นน่ะ
ตรงไหนโอเค
มีกุญแจ
ได้แล้ว
อยู่คนเดียวเลยน่ะ
อุ้ย
โอ้โห
โอ้
โอ้
เชิญครับ
แต่เราเสี่ยงกล้า
โห
เชิญเข้าไปได้เลย
เสี่ยงกล้าลองเอง มีแต่ถ่านไฟฉายตากบ
เหมือน
มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
หาที่
จะติดอะไรวะเนี่ย
หาที่
ๆแล้วบิ้ว
ชาร์จยากจังวะ
เราติดอะไรอะ
ติดอะไรก็รู้กันอยู่รู้ๆกันอยู่ติดอะไรเนี่ย
เฮ้ยเรา ไม่ได้โอ้โหเราเดิน slow life
ก็นั่นแหละ slow life ก็รู้ๆกันอยู่จะต้องมีอะไรอยู่ในนั้นนั่นไงเห็นนะกลับมาเดินปกตินั่นแหละนั่นแหละปิดให้ด้วยอ่า
ปิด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 
แปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวโซล่าได้ยินหมอศพตัวเอง
ทำอะไร
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ศพตัวเอง
เนี่ยนะเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ย
และนี่ไงแต่ข้างในติดหิน ติดหิน
ติดรูปปั้นนิวคุงเนี่ย
รูปปั้นนิว
ละลานนะ
<laughs> ลูกอัน
คุง มันกำลังเรียกผมอยู่
เคยเรียก
มันบอกว่า
ไปห้องอื่นก่อนก็ได้
ให้เราเลี้ยวซ้ายที่หัวมุมนั้น
อันนี้เปิดไม่ได้
แล้วมันก็บอกว่า
เข้ามา
อยู่แถวๆนี้
ปิด
เข้ากันเข้ากันปิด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 รันเปรี้ยวอย่าเข้ามาอย่างนี้สิ
อะไรวะนายทำไรทำไร
นั่นไงมีเสียงอะไรมา
ได้ยินเสียงตัวอะไรมาไม่รู้
เออ
และคูณเรียวน่ะ
แต่ละคุณนั่นก็อย่างนี้
อุ้ย
หวัดดี
แล้วจะเล่าว่าไทยทำไมพี่โซลานี่ช่างสมพงษ์จริง
เดี๋ยวหา
เอาละทึกมากข้างนอก
ๆเออเออ
อยู่ห้องนี้นี่เอง
ไปไปไป
ฝ่ายแยกตัว
แต่มีเพลงอยู่นะ
ทางนี้ทางนี้
มาตาม
เพลงบรรยากาศเฉยๆน่าจะไปแล้วมั้งตุ๊กตาตรงนี้ไม่ไปเหรอ
เป็นศพ
หลายศพด้วยกันจ้ะ
ไปแล้ว
เปิดได้ละ
นั่นกุญแจ
โอเค
iron
Iron key โอเค
กับ เออ
โอเคใช้กับประตูพังๆบานหนึ่งแน่
อ๋อผ่านบานนั้นไงบานนั้นไง
เอาไปไหนก็ไฟกระพริบรัวๆมาก
ทางนี้ทางนี้เอ้ยต้องทางโน้นสิทางนี้ทางนี้ทางนี้โทษทีเรามึนเรามึนเราหลอนมันมึน
จะเห็นตัวใครผลัก
ทางนี้
ดัน
ไอ้ประตูนี้
ฮะ
มีอะไร
มีอะไรไหม
โอเคมีกุญแจหนึ่งอันไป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 ต่อเลย
แจ
Silver key
Silver key
เฮ้ยวิ่งหาประตูนั่นเลย
เดินเดินไปด้วยกันเดินไปด้วยกัน
เจอซากใครเอ้า unlock ได้
จะเข้าไปทำไมเราได้ทันหนี
เจอกุญแจ
ห้องนี้ห้องนี้
มีกุญแจอยู่บนโต๊ะ
นี่นี่
กุญแจอะไร
ใช่ไหม
อันนี้โอเคอันนี้โอเค
ไม่ใช่อันนี้ใช่โอคีไม่ใช่ต้องหาอีกห้องนึงประตูเหมือนกัน
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ต้องหาอีกห้องนึงประตูมันเหมือนกันได้เลย
ไปปลด crowbar ตรงไหนโซละอีกที่หนึ่งอะปลดไม้
ต้องเดินไปสุดทางนู่นแล้วก็เป็นซอยทางขวา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเค
ขึ้นทางนี้แล้ว
อุ้ยมือร้อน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 
ขยับไม่ได้เราขยับไม่ได้
มันมันจะหนืดมันจะหนืด
ไม่ไม่ไม่ที่ขยับไม่ได้เนี่ยไม่ใช่อะไร
สุดละ
เราก็รู้ๆกันดี
นะ
เราไปไม่ได้เราไปทางนั้นไม่ได้
ขวาขวาขวา
หนืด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 
มันไม่ได้หนืดเดินไม่ออกเลย
มันมันเหมือนเราอ่ะมันเหมือนเราตอนแรกต้องรอ
อุ้ยอุ้ยบัก
ได้แล้วได้แล้ว
หายไปไหนกัน
รอ
พี่โซล่าหายไปแล้ว
โซล่ากลับมาก่อน
เดี๋ยว
ตรงไหนวะ
เนี่ย
เราจำได้ว่ามันมี
เขาอยู่แถวนี้เราเข้า
เราจำได้ว่ามันมี
ตรงนี้เหรอประตูนี้ประตู
ล็อกเดือไว้กัน
ได้ได้ได้
ใช่นี่นี่
ไปแล้วเข้าไปห้องก่อน
คนละห้อง
เข้าไปห้องเข้าไป
แค่เปิด
ว้าวอุ้ย
ใครตาย
กัน ได้ถึงว่ายปุ๊บโดดเข้าเลย
โอ้โห
โอ้ยตกใจหมดเลย
ใครตาย
หนีได้ยกเว้นเราอะ
โทรันตาย
คนเดียว
โอเคค่ะ newzkung ได้ตัวคนเลยค่ะ
จ้ะ
ไปแล้ว
เป็นรัว
ต่อไป
เดี๋ยว